สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม ลุงโอปอเซียนไพ่ คลิปนี้ จะมาโชว์การแสดง ซอยไพ่ สับไพ่ ตัดไพ่ ซอยไพ่สับไพ่ตัดไพ่ ตัดยังไงให้ไพ่อยู่ที่เดิม เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาสี่คิงเนี่ยกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ อันนี้ผม ทำไว้ตัดใบนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสี่คิงจะกลับมาอยู่ที่เดิมไหมครับ คลิปนี้เป็นการแสดงโชว์นะครับ เอาไว้ดูเพื่อความบันเทิง ชอบก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปที่ดีๆ ที่มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมออกมาให้ชมกันนะครับ ก็โปรดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ